สมาชิกท่านหนึ่งของเรานะครับถามมาว่าอยากให้เราทำบทความหรือว่าคลิปอธิบายว่าเครื่องบินแต่ละแบบเนี่ยที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรต่างๆกันเนี่ยคืออะไรนะครับ เช่น F-15 ต่างจาก C-130 อย่างไรทำไมต้องมีตัว F หรือตัว C หรือว่าตัว T หรือว่าตัว A อะไรอย่างนี้นะครับ TF คิดว่าก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจากกรณีที่กองทัพอากาศไทยเนี่ยจัดหาเครื่องบิน AT-6 เนี่ยก็ทำให้เห็นว่ายังมีหลายท่านเนี่ยอาจจะลืมนึกไปว่ารหัสของเครื่องบินเนี่ยไม่ได้มีเอาไว้เฉยๆนะครับหรือไม่ได้ตั้งเอาไว้เล่นๆนะครับ แต่ว่าเป็นการบอกประเภทของเครื่องบิน แล้วก็บอกขีดความสามารถบอกภารกิจนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือบอกว่าเครื่องบินลำนี้นะครับจะถูกใช้ทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งถ้าทราบข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็จะไม่มีคำถามที่ว่าทำไมมีซื้อ F-35 หรือ F-16 หรือทำไมต้องไปซื้อ T6 หรืออะไรอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะดูจากรหัสของเครื่องบินแล้วก็ตอบได้เลยนะครับว่าภารกิจนั้นคืออะไร การตั้งชื่อเครื่องบินรบเนี่ยจะมีจุดสังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือว่าแต่ละประเทศผู้ผลิตเนี่ยก็จะมีแนวทางในการตั้งชื่อแตกต่างกันไปนะครับ อย่างสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็จะใช้ตัวอักษรนำหน้านะครับต่อด้วยตัวเลข เช่น U2 F22 หรือว่า C5 นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกับ G นะครับ ซึ่งก็จะใช้ระบบคล้ายๆกัน แต่ว่ามีการกำหนดรหัสของตัวเองนะครับ เช่น J10 Y9 หรือว่า Z8 นะครับ ส่วนทางยุโรปเนี่ยใช้การตั้งชื่อเครื่องบินไปเลยนะครับ แล้วก็แยกรุ่นตามที่แต่ละผู้ผลิตกำหนดนะครับ เช่น Rafale Typhoon หรือว่า Gripen นะครับ ส่วนรัสเซียเนี่ยก็จะมีการเรียกชื่อตามบริษัทผู้ผลิต หรือว่าสำนักแผนแบบต่างๆ แล้วก็ต่อด้วยตัวเลขนะครับ เช่น Su-30 MiG 17 นะครับ MiG MI 17 นะครับ มินะครับไม่ใช่ MiG MI 17 นะครับ มิหรือว่า MiG 35 นั่นเองเป็นต้นนะครับ คราวนี้มาดูสหรัฐอเมริกาก่อนครับ กองทัพสหรัฐนี่ก็จะมีการกำหนดหลักเกณฑ์ในการเรียกชื่อเครื่องบินรบ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ เป็นมาตรฐานนะครับให้กับทุกเหล่าทัพเนี่ยใช้งานเหมือนกันนะครับ เราเรียกระบบนี้ว่า Tri-Service Aircraft Designation System นะครับซึ่งกำหนดในปี 1962 ที่จะทำให้เครื่องบินแบบเดียวกันเนี่ยถูกเรียกเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเหล่าทัพไหน ระบบนี้ครับก็จะมีสมการนะครับก็จะฟังดูซับซ้อนนิดนึงนะครับแต่ว่าจริงๆเข้าใจไม่ยากนะครับลองฟังตามไปนะครับ สมการก็คือจะมี status prefix นะครับแล้วก็ตามด้วย modify mission แล้วก็ตามด้วย basic mission ตามด้วย vehicle type แล้วก็มี dash นะครับหรือว่าขีดกลาง แล้วก็เป็น design number แล้วก็เป็น serial letter แต่ละอันเนี่ยจะเรียงกันไปนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใส่ทุกตำแหน่งนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย dash แล้วก็ตัวเลขเนี่ยก็จะต้องมีนะครับผม แต่ละอันก็มีความหมายนะครับ ก็คืออย่าง status prefix เนี่ยจะใช้เรียกอากาศยานที่ไม่ได้มีใช้ในภารกิจปกตินะครับ แต่ว่าจะใช้ในภารกิจเฉพาะนะครับ ก็จะมีตัว G ชื่อใช้ในอากาศยานที่ต้องถูกงดบินถาวร มีตัว J เป็นอากาศยานทดสอบชั่วคราว ตัว N อากาศยานทดสอบถาวร ตัว X อันนี้เราอาจจะได้ยินบ่อยๆนะครับ เป็น experimental หรือว่าตัว Y เป็น prototype นะครับ อย่างเช่น YF16 YF22 อะไรอย่างเงี้ย หรือเช่นตัว Z ก็เป็นอากาศยานที่ใช้ในระหว่างการวางแผนนะครับผม เมื่ออากาศยานเหล่านั้นเนี่ยเข้าประจำการในภารกิจปกติเนี่ยก็จะลบรหัสนี้ออกไปนะครับ เช่น YF22 เนี่ยก็จะเปลี่ยนออกไปเป็น F22 เมื่อมีการประจำการปกตินะครับ ส่วนใน Modify Mission นะครับก็จะเป็นตัวอักษรที่เติมมาข้างหน้าตัวอักษรของภารกิจหลักนะครับ เพื่อระบุว่าอากาศยานแบบนี้เนี่ยถูกปรับปรุงมาให้ทำภารกิจอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วน Basic Mission นะครับเป็นตัวอักษรหลักที่จะถูกกำหนดเอาไว้เพื่อเรียกภารกิจหลักของเครื่องบินลำนี้นะครับ ซึ่งตัวอักษรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ร่วมกันระหว่างทั้ง Modify แล้วก็ Basic Mission นะครับ แล้วก็จะเป็นจุดสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าเครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาทำภารกิจอะไรนะครับ เป็นอย่างแรกเลย แล้วก็สามารถทำภารกิจอะไรได้เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งเราน่าจะคุ้นเคยกันดีกับชุดตัวอักษรนี้นะครับ ก็เช่น A นะครับก็มาจาก attacker นะครับ B bomber C cargo นะครับหรือว่าเครื่องบินลำเลียง E ก็เป็นเครื่องบิน electronic warfare นะครับ F ก็ชัดเจนนะครับเครื่องบิน fighter H ก็เป็นเครื่อง Search and Rescue นะครับไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์นะครับ อันนี้เป็น Search and Rescue K ก็เป็น Tanker นะครับก็คือเป็น Kerosene Carrier Kerosene ก็คือน้ำมันอากาศยานนั่นเองนะครับ หรือว่าก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะครับ เช่น M Multi Mission Q ก็จะเป็น Unmanned นะครับ P เป็น Maritime Patrol หรือว่าเป็นอากาศยานลาดตระเวนทางทะเลนะครับ S Surface Warfare หรือว่า Anti Submarine Warfare นั่นเอง แล้วก็ T Trainer U Utility คือเครื่องบินสำหรับใช้งานภารกิจทั่วไป V VIP อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ก็จะมีเครื่องบินอีกประเภทหนึ่งครับที่ถูกกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องมีตัวอักษรพิเศษนะครับก่อนที่จะกำหนด Basic Mission เนี่ยเพราะว่าแสดงเห็นถึงประเภทเฉพาะของเครื่องบินนั้นๆนะครับก็คืออย่างเช่นตัว D เนี่ยมาจาก Unmanned Aerial Vehicle Control Segment นะครับเป็นเครื่องบินควบคุมโดรน Glider หรือว่าตัว G นะครับเป็นเครื่องร่อนเฮลิคอปเตอร์ตัว H อันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับซึ่งจะแตกต่างจาก H ที่เป็น Search and Rescue อันนั้นนะครับผมตัว Q Unmanned Aerial Vehicle หรือว่าโดรนนั่นเองนะครับตัว S ตัว V หรือว่าตัว Z นะครับ V ก็คืออย่าง V 22 นั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากตัวอักษรเหล่านี้นะครับก็ตามมาด้วยขีดกลางนะครับก็ตามด้วยเลขต่างๆนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นเลขรุ่นนะครับ ก็จะเป็น A B C D เป็นตัวอักษรนะครับเรียงกันไป หรืออาจจะโดดข้ามไปก็ได้นะครับ ในระบบนี้นะครับลองยกตัวอย่างครับตัวอย่างแรกเลยคือ AT6 นั่นเองครับหรือว่า AT6 ซึ่งเราจะสังเกตนะครับว่ามีตัวอักษร 2 ตัวนะครับก็คือเป็นตัว T นะครับ T นี่คือ Basic Mission นะครับเป็นภารกิจแรกที่เครื่องบินถูกออกแบบมาเลยนะครับสำหรับ T6 ก็คือการเป็นเครื่องบินฝึกนั่นเอง แต่ว่าเติม A ไปข้างหน้านะครับเพื่อเป็น AT6 นะครับเพื่อทำให้เรารู้ว่าเป็นเครื่องบินฝึกที่ถูกปรับปรุงให้สามารถทำภารกิจโจมตีได้อีกภารกิจหนึ่งนะครับ F-16 หรือว่า F-35 หรือว่า F-15 เนี่ย อันนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นเครื่องบินขับไล่นะครับ ซึ่งเครื่องบินสมัยใหม่ปัจจุบันเนี่ยมีขีดความสามารถทำได้หลายอย่างนะครับ ทั้งเครื่องบินขับไล่แล้วก็โจมตีทำให้ก็จะไม่มีรหัส A โดดๆออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าใช้เครื่องบินรหัส S เนี่ยแหละเอารหัส F เนี่ยนะครับในการทำทุกอย่างได้ขับไล่แล้วก็โจมตี ถ้าไปดูเครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศนะครับ เช่น KC-46 เนี่ย ซึ่งก็เป็นเครื่องบินที่กำลังนำเข้าประจำการแทน KC-135 เนี่ย สังเกตว่าจะมีรหัส C เป็นพื้นฐานนะครับ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าเครื่องบินเนี่ยเป็นเครื่องบินลำเลียงครับ เป็นพื้นฐาน Basic Mission เลยคือเป็นเครื่องบินลำเลียง แต่ว่าเติมตัว K เข้าไปข้างหน้าเนี่ยเพื่อแสดงให้เห็นว่าเป็นการปรับปรุงเพื่อทำให้สามารถที่จะนำมาทำภารกิจเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้นั่นเองนะครับ ถัดไปอีกอันนึงคือ MC 130นะครับ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างคือเป็นเครื่องบิน C-130 นะครับที่ปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายนะครับ ทั้งสื่อสารเฝ้าฟังหรือว่าภารกิจอื่นๆ ส่วนถ้าเป็นตัว A นะครับเป็น AC 130เนี่ยก็คือเครื่องบิน C 130หรือว่า C-130 ที่ใช้สำหรับในภารกิจโจมตีนะครับ ก็จะมี WC 130เช่นกันก็เป็นเครื่องบินที่ทำหน้าที่ตรวจสภาพอากาศนะครับ หรือว่า KC 130ก็จะเป็นเครื่องบิน C-130 ที่เติมเชื้อเพลิงให้กับเครื่องบินลำอื่นได้นะครับ สังเกตว่าทุกแบบนะครับจะมีพื้นฐานจากเครื่องบินลำเลียงทั้งสิ้น หรือว่ามีพื้นฐานมาจากตัว C นั่นเอง หรือว่าการที่เราเอาตัว C เนี่ยเป็น Basic Mission นะครับ แล้วก็เอา Modify Mission เนี่ยเติมตัวอักษรไปข้างหน้า เช่นเดียวกับเฮลิคอปเตอร์ครับซึ่งจะได้รหัส H ก่อนนะครับ เพราะว่าตกอยู่ในเงื่อนไขพิเศษนะครับของอากาศยานพิเศษ ดังนั้นเนี่ยจะต้องมีตัว H ยืนพื้นก่อนเสมอนะครับ แล้วก็ค่อยเอาตัวอักษรที่เป็นภารกิจหลักเนี่ยต่อไปข้างหน้านะครับ หรือว่าถ้ามีภารกิจเฉพาะก็ต่อไปข้างหน้าได้อีกนะครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็คือตระกูล Black Hawk นะครับก็คือ UH-60 Black Hawk เนี่ยซึ่งแตกแขนงออกไปเป็นรุ่นต่างๆนะครับ โดยตัว U เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงรุ่นใช้งานทั่วไปนะครับ หรือว่าถ้าเป็น HH-60 Pave Hawk นะครับ รุ่นค้นหาและกู้ภัยก็จะมีการเติม H เข้าไปนะครับ ข้างหน้าตัว H อีกที หรือถ้าเป็น SH-60 Sea Hawk นะครับ ก็จะเป็นรุ่นใช้งานทางทะเล MH-60 นะครับ ก็เป็นรุ่นใช้งานหลากหลายภารกิจ หรือว่า VH-60 นะครับ ก็เป็นรุ่นรับส่งบุคคลสำคัญเป็นต้นครับ สำหรับระบบของจีนนะครับก็จะคล้ายกับสหรัฐนะครับ แต่ว่าไม่ได้แบ่งแยกรุ่นย่อยที่ซับซ้อนเท่านะครับ โดยก็จะใช้การแยกรุ่นตามภารกิจหลักๆของเครื่องบินตามตัวอักษร ซึ่งปรับมาจากภาษาจีนนะครับทำให้อันนี้เราต้องจำระบบใหม่นะครับ ก็คือตัว H เนี่ยก็เป็น bomber นะครับไม่ใช่ B นะครับ J เป็นเครื่องบินขับไล่ JH นะครับก็เป็นเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดนะครับ JJ ก็จะเป็นเครื่องบินฝึกขั้นสูง JZ นะครับหรือว่า JC เนี่ยก็จะเป็นเครื่องบินขับไล่ลาดตระเวน KC ก็จะเป็นเครื่องบินควบคุมและแจ้งเตือนนะครับ พวกเครื่อง AWACS ต่างๆ ตัว Q ก็คล้ายๆตัว A นะครับ ก็คือเครื่องบินโจมตีนั่นเอง แล้วก็จะมีตัว L หรือว่า JL นะครับ ก็เป็นเครื่องบินฝึกนะครับ ก็จะเป็นฝึกขั้นต้นหรือว่าฝึกขั้นปลาย ตัว Y เป็นเครื่องบินลำเลียง แล้วก็ตัว Z ก็เป็นเฮลิคอปเตอร์นั่นเองครับ เช่นยกตัวอย่างนะครับ ก็อย่าง J10 หรือว่า J20 เนี่ยก็จะเป็นเครื่องบินขับไล่ H6 นะครับ ก็จะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด JL10 ก็จะเป็นเครื่องบินฝึกขั้นสูงครับ หรือว่า Y20 เนี่ยก็จะเป็นเครื่องบินลำเลียงเป็นต้นครับ สำหรับการเรียกชื่อของรัสเซียนะครับก็จะกำหนดรหัสตามบริษัท หรือว่าสำนักแผนแบบที่เป็นผู้ออกแบบหรือว่าผลิตอากาศยานนั้นนะครับ ซึ่งแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีการปรับโครงสร้างของสำนักแผนแบบหรือว่ารัฐวิสาหกิจผลิตอากาศยาน มีการรวมบริษัท แล้วก็มีการจัดโครงสร้างการบังคับบัญชา แล้วก็การถือหุ้นใหม่เนี่ยแต่ก็ยังมีการกำหนดชื่อเรียกแบบเดิมอยู่นะครับ ก็อย่างชื่อที่เราได้ยินบ่อยๆนะครับว่าเช่น BE นะครับก็มาจาก Beriev นะครับ IL นะครับมาจาก Ilyushin MI นะครับก็มาจาก Mil นะครับ MiG นะครับหรือ MiG นั่นเองก็มาจากมิโกยานกรูโรวิชนะครับผมซูก็คือซูฮอยนะครับ TU นะครับก็คือจากโตโบเลฟนะครับหรือว่ายักษ์เนี่ยก็มาจากยาโคเลฟนั่นเอง ซึ่งแม้ว่าบริษัทผู้ผลิตเหล่านี้เนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญในการออกแบบอากาศยานบางแบบเฉพาะนะครับ เช่น BE เนี่ยก็ออกแบบเครื่องบินทะเลนะครับมิกกับซูเนี่ยก็จะเชี่ยวชาญในการออกแบบเครื่องบินขับไล่ หรือว่า IL เนี่ยก็คือ IL เนี่ยก็จะออกแบบเครื่องบินลำเลียง แต่ว่าก็จะมีการออกแบบเครื่องบินบางส่วนนะครับ ซึ่งก็ต่างบทบาท แต่ว่ามาจากภารกิจเดียวกันแต่ว่ามาจากบริษัทเดียวกันนะครับ เช่น Su-30 เนี่ยเป็นเครื่องบินขับไล่ครับเครื่องบินทหารแท้ๆเลย แต่ว่าSu-31 เนี่ยกลับเป็นเครื่องบินผาดแผลงสำหรับการแสดงการบินของพลเรือนเป็นต้นนะครับ เพราะว่าออกแบบมาจากบริษัทซูฮอยที่เดียวกันนั่นเอง ในส่วนของยุโรปนะครับ ประเทศในยุโรปเนี่ยมักจะกำหนดชื่อของเครื่องบินเป็นแต่ละแบบไปเลยนะครับ แล้วก็จะต่อท้ายด้วยรหัสรุ่นที่แยกย่อยออกไปนะครับ รวมถึงบางประเทศเนี่ยก็จะมีระบบการตั้งรหัสแยกย่อยไปอีกนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็จะใช้เครื่องบินชื่อเครื่องบินนะครับเป็นหลักมากกว่านะครับ เช่นไทพูนนะครับผมก็จะเป็นเครื่องบินขับไล่ของ4ชาติยุโรปที่ร่วมมือกันนะครับ แล้วก็แยกรุ่นย่อยออกไปนะครับเป็น Trencher 1ถึง4นะครับ1ถึง4นั่นเอง Gripen ก็จะเป็นเครื่องบินขับไล่นะครับ ซึ่งเมื่อเข้าประจำการในกองทัพอากาศสวีเดนเนี่ยก็จะถูกกำหนดรหัสว่า JAS 39 นะครับ แล้วก็แยกรุ่นย่อยไปครับ A B C D E F ตามไปนั่นเอง ราฟาลนะครับก็เป็นเครื่องบินขับไล่ของฝรั่งเศสนะครับ ก็จะมีรุ่นย่อยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยตัวอักษรก็จะแตกต่างกับ ตัวอักษรในระบบของอเมริกันนะครับ ก็คือรุ่นย่อยตัว C เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่นั่งเดี่ยว ตัว B เนี่ยก็จะเป็นรุ่น 2 ที่นั่งนะครับ แล้วก็ตัว M เนี่ยก็จะเป็นรุ่นใช้งานทางทะเล แล้วก็จะมีรุ่นย่อยซึ่งแสดงถึงความทันสมัยนะครับ ก็คือเป็น F1 ถึง4เนี่ยเรียงๆกันไปครับ ก็หวังว่าบทความนี้ครับจะคลายข้อสงสัยกับหลายท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับ เมื่อครั้งหน้าเนี่ยเราเห็นชื่อหรือว่ารหัสของเครื่องบินเนี่ยเราก็จะสามารถเดาแล้วก็ทราบได้เลยว่าเครื่องบินลำนี้นะครับ ทำหน้าที่อะไรหรือว่าผลิตมาจากไหน แล้วก็ทำให้เราทราบด้วยว่าเครื่องบินแบบใดเนี่ยควรจะมาทำภารกิจอะไร แค่ดูจากรหัสของเครื่องบินนั่นเองครับ